วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเกษตรอำเภอบรรพตพิสัย ร่วมกับคณะกรรมการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร และกลุ่มแปลงใหญ่อำเภอบรรพตพิสัย ดำเนินการจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้รับเกียรติจากนายสัญญานินสุพรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต สาม จังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการจัดงาน พร้อมนี้ได้มีการสาธิตการใช้โดรนและรถพ่นสาร ภายใต้โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ในการฉีดพ่นสารชีวภัณฑ์ บี ที ให้ผู้เข้าร่วมงานได้รับชม กิจกรรมหลักภายในงานเป็นการถ่ายทอดความรู้จำนวน ห้า สถานีดังนี้ สถานีที่ หนึ่ง การผลิตเมล็ดพันธุ์ถั่วเขียว โดยศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาท สถานีที่ สอง เรื่องการบริหารจัดการน้ำ โดยศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตร จังหวัดกำแพงเพชร สถานีที่ สาม เรื่องการปรับปรุงบำรุงดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินนครสวรรค์ สถานีที่ สี่ เรื่องการจัดการศัตรูพืช โดยกลุ่มอารักขาพืช สำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ และสถานีที่ ห้า เรื่องการลดต้นทุนการผลิตข้าว โดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครสวรรค์ พร้อมนี้ได้มีการจัดนิทรรศการ รณรงค์การหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร ให้ผู้ร่วมงานได้ตระหนักถึงผลเสียจากการเผา และวิธีการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุทางการเกษตร กิจกรรมรอง เป็นการให้บริการจากหน่วยงานภาครัฐ ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ รวมถึงการให้บริการจากหน่วยงานภาคเอกชน กิจกรรมเสริมภายในงาน เป็นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์และผลผลิตทางการเกษตร ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร องค์กรเกษตรกร สมาร์ทฟาร์มเมอร์ และ Young Smart Farmer ของอำเภอบรรพตพิสัย พร้อมนี้สำนักงานเกษตรอำเภอบรรพตพิสัย ได้มอบกล้าผักสวนครัว ให้เกษตรกรนำไปปลูกไว้บริโภคในครัวเรือนอีกด้วย